นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่น ในฤดูเก็บเกี่ยวองุ่นที่แสนอุดมสมบูรณ์ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมายังสวนองุ่นที่กำลังออกผลเต็มที่ องุ่นแต่ละพวงห้อยย้อยลงมาอย่างน่ากิน มีสีม่วงเข้มสวยงาม ทำให้สุนัขจิ้งจอกน้ำลายสอ มันอยากกินองุ่นพวกนั้นมาก จึงพยายามกระโดดเพื่อคว้าพวงองุ่นที่อยู่สูง ฮึบ มันกระโดดครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็คว้าไม่ถึงสักที พวงองุ่นอยู่สูงเกินกว่าที่มันจะเอื้อมถึงได้ มันกระโดดซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งเหนื่อยหอบ และรู้สึกหงุดหงิดที่ทำไม่ได้ ในที่สุด สุนัขจิ้งจอกก็หยุดกระโดด และเดินจากไปอย่างไม่สบอารมณ์ ก่อนจะเดินพ้นสวนไป มันหันกลับมามองพวงองุ่นอีกครั้ง แล้วบ่นพึมพำว่า องุ่นพวกนี้คงจะเปรี้ยวมากๆแน่ๆ ดูจากสีแล้วไม่น่าจะหวานเลย ข้าไม่กินมันก็ได้ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ คนที่ไม่สามารถทำสิ่งใดให้สำเร็จได้ มักจะกล่าวโทษ หรือดูถูกสิ่งนั้นว่าไม่มีค่า เพื่อปลอบใจตัวเองที่ทำไม่สำเร็จ